ครับ เนี่ยฮะพามาชมที่ดินเนาะเออสวยนี่ฮะที่ดินของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยฮะที่ขึ้นระวางไว้เนาะ เจ็ดไร่สองงานพี่นี่เจ็ดไร่สองงานหกสิบเก้าตารางวาเนาะอ่าโฉนดครุฑแดงฮะขายไร่ละ เจ็ดแสนห้าเจ็ดแสนห้าเจ็ดแสนเจ็ดแสนห้าหมื่นนะอ่านี่ที่บินให้ดูประมาณนี้ในพื้นที่เราก็จะเป็นปกป่าโยคาอยู่ประมาณสักสามสามสามไร่ประมาณนี้ฮะโดยประมาณเนาะสักสามไร่ อ่าปลูกโยคานี่ฮะเราก็จะบินดูแล้วแล้วหลังแปลงนี้ก็จะติดคลองน้ำเนี่ยนะพี่ติดคลองน้ำคือคลองน้ำไม่ไม่ใส่นะคือคลองน้ำแดงๆฮะประมาณนี้เนาะแล้วก็พื้นบ้านเยอะแยะมากมายไฟฟ้า ถึงที่ฮะไฟฟ้าน้ำประปาครบเนี่ยฮะ ที่ตีระวางไว้ก็ที่ดินของเราเป็นลักษณะแบบนั้นเลยลักษณะแบบนั้นเลยอ่าเป็นทางสาธารณะถึงแปลงจึ๊กเลยฮะ อันนี้อยู่ที่ตำบล ตำบลอย่างน้อยเนี่ยตำบลคลองเรือ อ่าอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีพี่นี่นะแล้วก็มีภูเขาที่ตีระวางไว้ดิที่ดินแบบนี้เลยโฉนดก็แบบนี้เลยอ่านี่แบบนี้เลย นี่ที่เห็นเห็นเนี่ยด้านท้ายสุดนู้นก็ติดคลองน้ำนะพี่ เนาะวันวันวันนั้นเราก็บินไปไม่ถึงเนาะเออมันไกลมากเออประมาณนี้อ่าเนื้อเนื้อที่กับทรงทรงประมาณแถบแถบทางขวาเตียนๆนะฮะเหมือนกันเนาะแต่ไปนี้เจ็ดไร่ฮะ เนี่ยจะขอเปิดไว้ที่ อ่าไร่ละเจ็ดแสนห้าหมื่นเนาะ นี่เนาะขายที่ดินแปลงนี้ฮะโฉนดครุฑแดงฮ่านี่เจ็ดไร่สองงาน นี่ครับ สวยฮะสวยเนาะอ่าราคาจับต้องได้ผมว่าดีนะว่าเออไม่แพงแล้วติดคลองน้ำไปนะติดคลองเลยแต่บินไปไม่ถึงนะวันนั้นแม่เสียดายจริงๆลมแรงมากเนาะประมาณนี้สนใจก็ติดต่อผมได้ที่ผมขึ้นเบอร์โทรไว้เนาะนี่ฮะตามนี้เลยนี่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 มันก็จะบินมาถึงอยู่นะนี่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 ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วว้ายนี่ละคลองครับนี่ของเราถึงนี่นะเนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ฝั่งโน้นก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านอีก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 หลังนะไม่เกี่ยวกับเราครับ ข้ามคลองครับเราติดคลองฮะติดคลองน้ำเขาบอกติดคลองน้ำเนาะทำการเกษตรได้พี่ ทำการเกษตรได้อ่า เพราะว่าน้ำน้ำตรงเส้นนี้ทั้งปีพี่ทั้งปีเนาะ ห่างตัวอำเภอวิหารแดงประมาณสักสักหกกิโลพี่สักหกกิโลเนาะห่างอำเภอหินกองอ่า สิบสองกิโลห่างตัวอำเภอบ้านนาประมาณหกกิโลเหมือนกันหกเจ็ดกิโลประมาณนี้ไม่ไกลไม่ไกลเนาะอันนี้อยู่ที่ตำบลคลองเรืออำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีเนาะ นี่ฮะที่ดินของเราก็จะเป็นทางนี้ก็คือทาง อ่าสาธารณะนะเป็นทางสาธารณะเนาะเข้าถึงแปลงจึ๊ก ในระหว่างที่ผมตีไว้แบบนั้นเลยเนื้อที่แบบนั้นเลย นี่แบบนั้นเลยเนาะ สวยฮะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ ประมาณนี้ ราคานี้ผมว่าไม่แพงนะขายไร่ละเจ็ดแสนห้าหมื่นเนาะจับต้องได้อยู่แล้วเนาะติดคลองน้ำด้วย เออติดคลองน้ำด้วยแม่แต่เสียดายวันนั้นไม่ได้เข้าไปนะก็เลยเอาอ่า บินมาดูแบบไม่ไม่ค่อยละเอียดแต่ติดคลองน้ำในโฉนดระบุว่าคลองสาธารณประโยชน์เนาะ อ่าที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวสรุปเลยเนาะก็อ่าเนื้อที่เจ็ดไร่ สองงาน เนาะหกสิบกว่าตารางวาขายไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่นเนาะที่ตำบลคลองเรืออำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรีเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นัดทุกที่ได้ทุกวันเนาะนี่ราคาไม่แพง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ
ส่งมาเราจะพาร่ำรวย ส่งมาเราจะพาร่ำรวย มีที่สวยๆอย่าลืมเสี่ยหมาน